เพื่อนๆค่ะแต่พี่วิเมื่อกี้โดนพองเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะเรามีว่านหางจระเข้นะคะเราก็เอายางออก เอายางเขาออกอะค่ะ ขูดยางออกบางคนอาจจะแพ้ยางนะคะ แล้วก็ทาเลยค่ะ พองเลยเห็นไหมคะ ถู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  ถูถูถูไปเลยค่ะ เพื่อลด การพุพองนะคะการอักเสบค่ะ นี่ค่ะ พี่วิทาไปแล้วนะคะ หรือเราจะปอกนี่เห็นไหมคะ นี่ทาไปเลย เอามือเราถูเข้าไปเลยค่ะ ไว้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้พี่วิเอามือเผลอ ไป ดับไฟเมื่อกี้นี้นะคะจะพองขึ้นมาเราใช้ว่านหางจระเข้สดไปแล้วคือเบื้องต้นปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปนะคะอันนี้ล้างไม้ล้างมือเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีปะปายตรงนี้ตรงกึ่งกลางนะคะจะพองๆเล็กๆอยู่ ตรงนี้นะคะแล้วตรงนี้ ถ้าเราโดนเป็นอย่างนี้ค่ะไม่ว่าน้ำมันกระเด็นใส่หรือว่าเป็นไฟ นะคะเขาเรียกว่าดับพิษไฟมันก็จะมีปวดแสบปวดร้อนใช่ไหมแต่อันนี้พี่วิใช้ มันเป็นเจลอะค่ะของยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เป็นว่าน หางจระเข้นะคะ ติดไว้ตู้เย็นไว้เลยเป็นเหมือน เขาเรียกว่ายาสามัญประจำบ้านนะคะเราก็เทเลย คือว่านหางจระเข้ค่ะเขาจะ ลดอาการอักเสบอยู่แล้วนะคะ ทาพอกไว้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะเดี๋ยวเขาก็จะยุบหายไปเพราะพี่วิเป็นบ่อย ทำกับข้าวแล้วน้ำมันกระเด็นใส่นะคะใส่หลังมือมั่งแขนบ้างหน้าบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ทาหน้าทานี้ได้หมดเลยนะคะพอกเย็นๆค่ะ เพราะเรา มันจะปวดถ้าเป็นพวกโดนน้ำมันโดนไฟเนี่ยคือเราจะปวดแสบปวดร้อนอยู่แล้วใช่ไหมคะนี่แค่นี้เองค่ะเอามาแบ่งปันกันนะคะ